สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำการ์ดคริสต์มาสนะคะ การ์ดต้นคริสต์มาสนะคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ 1เลยคือกระดาษ A4 นะคะ กระดาษ A4 2 กรรไกรเอาไว้ตัดนะคะ กรรไกร 3 ดินสอเอาไว้วาดรูปต้นคริสต์มาสก่อนจะตัดนะคะ แล้วก็สีไว้ตกแต่งนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ กระดาษ A4 ให้นักเรียนพับครึ่งกระดาษ A4 แบบนี้นะคะ พับครึ่งหนึ่ง พับครึ่ง พับครึ่งแล้วกรีดให้เรียบร้อยนะคะ กรีดให้เรียบร้อยแบบนี้ กรีดให้เรียบร้อย นี่พับครึ่งกระดาษ A4 แบบนี้ โอเค เรียบร้อยขั้นตอนที่1 ต่อมาขั้นตอนที่2 ใช้ดินสอที่เราเตรียมไว้นะคะ วาดรูปต้นคริสต์มาสลงไปเลยนะคะ วาดรูปต้นคริสต์มาสลงไป นี่แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ต้นคริสต์มาสครึ่งหนึ่ง วาดฝั่งที่เป็นสันนะคะ วาดฝั่งที่เป็นสันนะคะ วาดตั้งแต่ยอดลงมา แล้วก็หยักหนึ่งหยัก วาดลงมาอีก หยักที่2 และหยักที่3 แล้วก็ขีดมา ไม่ต้องสุดนะคะ เอาให้เกือบสุดแต่ว่าไม่สุดนะ เราก็ขีดลงมานะคะ วาดฝั่งด้านที่เป็นสันแบบนี้นะคะ วาดฝั่งด้านที่เป็นสันแบบนี้ เรียบร้อยนะคะ โอเค เมื่อเราได้เจ้าต้นคริสต์มาสครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปคือให้นักเรียนตัดตามรอยต้นคริสต์มาสได้เลยค่ะ ตัดเลย นักเรียนต้องระมัดระวังในการใช้กรรไกรนะคะ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยเนาะ พับไปทั้ง ตัดไปทั้ง2แผ่นเลยนะคะ มันจะมี2แผ่นประกบอยู่นะคะ ตัดไปทั้ง2แผ่นเลย ถ้าไม่ถนัดเริ่มตัดจากข้างบนก็ได้นะคะ เริ่มตัดจากข้างบนจะง่ายกว่านะคะ
ตามรอยที่เราวาดลงไปเมื่อกี้นะคะ ตัดตามรอยที่เราวาดลงไปเมื่อกี้เลยนะ ค่อยๆตัดนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ วาดให้สวย ตัดให้สวยนะคะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนการตัดต้นคริสต์มาสของเราออกครึ่งหนึ่งเรียบร้อยนะคะ
เสร็จแล้วให้นักเรียนคลี่กระดาษที่พับออกนะคะ บางคนใช้เป็นกระดาษ เศษเนาะ อีกฝั่งหนึ่งจะมีเส้นไม่เอานะคะ เอาฝั่งที่เป็นกระดาษแผ่นเปล่าสีขาวนะคะ เนื่องจากเราจะระบายสีลงไปนะคะ แล้วก็กรีดรอยออกเนาะ รอยที่พับออก นี่เรียบร้อย จะได้เป็นต้นคริสต์มาสแบบเต็มต้นเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้นักเรียนเขียนคำว่า Merry Christmas เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Merry Christmas M E R R Y C H R I S T M A S Merry Christmas and A N D and Happy Happy New Year Merry Christmas and Happy New Year นะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่นะคะ แล้วก็เขียน by by ก็คือ จากใครโดยใครคะ โดยใครเด็กหญิงเด็กชายอะไรเขียนลงไป ใครที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนใครเขียนอยากเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ เขียนชื่อลงไป Kru Fanta Nattakran โอเค Khammool K H A N N O L โอเค เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือชื่อของครูเอง นักเรียนก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อของนักเรียนนะคะ เรียบร้อยเสร็จแล้วให้นักเรียนนำสีที่เตรียมไว้ มาระบายลงไปเลยนะคะ ตกแต่งต้นคริสต์มาสของตัวเองนะคะ ตามความต้องการและความสวยงามนะคะ และนี่คือต้นคริสต์มาสที่ ครูทำเสร็จแล้วนะคะ การ์ดคริสต์มาสที่ครูทำเสร็จแล้วนะคะ นี่พับครึ่งหนึ่งก็จะได้แบบนี้นะคะ หน้าปกพับครึ่งหนึ่งก็จะได้แบบนี้นะคะ Christmas Day 25 December 2021 นะคะ วันที่ 25 เดือนธันวาคม 2021 นะคะ แล้วเปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ Merry Christmas and Happy New Year by Kru Fanta นะคะ เรียบร้อยค่ะ